สวัสดีครับครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็ มีแนวทางแล้วครับเนาะจากปู่ขุนครับก็ได้แนวทางมาจากปู่ขุนนะครับเป็น ลาวพัฒนาได้อครับเด้อ วันที่สิบเก้ามิถุนายนหกหกครับ ลาวพัฒนาครับของปู่ขุนนะครับเนาะ ของปู่ขุนงวดที่แล้วนะครับแตกสะแตกไส้เพิ่นได้จักว่าจักเด้งครับ ครับมันครับ ของเพิ่นเข่าตลอดเนาะครับเนาะของปู่ขุนครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนเด้อครับเด้อ ครับวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้ามิถุนา มิถุนายนเนาะครับเนาะหกหกครับของปู่ขุนครับ ปู่ขุนเพิ่นก็เป็น ส่งมาให้เป็นตัวเลขเนาะครับเนาะตัวเลขมาให้แล้วครับปู่ขุนครับ วันที่สิบเก้านะครับเด้อเรียนวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้ามิถุนาครับ ครับอย่าลืมครับอันนี้เป็นหวยลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ หวยรัฐบาลเราก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ จากปู่ขุนของปู่ขุนงวดที่แล้วนี่หวยรัฐบาลเพิ่นก็เข้าครับ เข้า สามศูนย์ล่ะครับตัวโค้งสุดท้ายของเพิ่นพอดีพอดีครับ ที่บ้านก็ได้น้ำเพิ่นหลายครับ ครับ แนวเขาเจ้าก็มักเนาะมักทางนี้เนาะครับเขาเจ้าก็ได้หลายครับ เว้าไปแล้วก็ ทางลาวพัฒนาของปู่ขุนนี่ก็ดีมาตลอดครับ เด่นมาตลอดเนาะครับเนาะของปู่ขุนนี่บ่เคยพลาดหรอกครับของเพิ่นครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตาม กดซับตะไคร้ ครับกด ไลค์กดแชร์เสียงยานำครับเพื่อบ่ พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ เสียงยาก็ได้นำเสนอมา เรื่อยๆแล้วครับ ครับ ของเสียงยาเนาะครับเนาะครับ เสียงยาพาเลาะครับ ครับ ได้นำเสนอมาเรื่อยๆแนวทางของเสียงยาก็ ผู้ใดติดตามมากก็สิรู้จักเนาะครับเนาะของปู่ขุน ครับ ก็ เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ครับแนวทางของเพิ่นก็ดีครับ วันนี้เรามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับตัวใดแน่ งวดวันที่สิบเก้ามิถุนายน ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะ ลาว พัฒนา พัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เป็นลาวพัฒนา ครับโมเมนต์ นั่นนะครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเพิ่นให้วิ่งวิ่งเลยครับวิ่งลูดเนาะของปู่ขุน วิ่งลูดครับลูดเลยลูดเลย เขาลูดน้องเพิ่นเพิ่นให้วิ่งลูดมากอะ มีหนึ่งกับสองแหละครับ หนึ่งสองเนาะครับ วิ่งลูดนะครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนครับวิ่งลูด ครับ หนึ่งกับสองนะครับเพิ่นจับคู่มาให้กะ เลขสามตัวของเพิ่นกะจับคู่มาให้กะสามตัวครับ เลข มีสามตัวเนาะครับเนาะ กะทั้งหมดกะมีอยู่ หนึ่งสอง หกเจ็ดเจ็ดตัวครับเลขสองตัวครับเลขสองตัวเนาะครับเนาะเอาเลขสามตัวก่อนครับ สำหรับเลขสองตัวก็มีศูนย์ ศูนย์หนึ่งเนาะครับเนาะ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสอง ครับ หกหนึ่ง หกหนึ่งเนาะครับเนาะครับแล้วก็ หกหนึ่ง ก็มี หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่ห้า หกเจ็ด หกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็แปดสี่เนาะครับเนาะ แปดสี่ แปดสี่ครับ อันนี้เป็นเลขสองตัวนะครับเด้อ ครับ เลขสองตัวเนาะครับเนาะครับเลขสองตัว ก็เลขสามตัวของเพิ่นก็มีอยู่ สามคู่แล้วครับเลขสามตัวเนาะครับเนาะ เลขสามตัวเด้อบัด เลขสามตัวของปู่ขุนเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่สิบเก้าครับ วันจันทร์ที่สิบเก้านะครับ เก้า หนึ่ง สองครับ แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง สองครับ แล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ดครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อครับ แปดสี่นี่เป็นตัวรองนะครับเด้อ เพิ่นกลมมาให้กะเพิ่นเน้นมาให้กะ มีสองกลมครับ มีศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสองนะครับเด้อเลขของปู่ขุนครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง อันนี้เป็นตัวรองนะครับเด้อ ครับ อันนี้สำหรับปู่ขุน งวดวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้าเนาะครับเนาะครับเลขปู่ขุนครับ เบิ่งนำกันนะครับเด้อ ครับ <coughs> วันที่ วันที่สิบเก้ามิถุนายนหกหกครับ ลาวพัฒนาครับ วิ่งลูดเลยครับหนึ่งกับสองครับหนึ่งสองนาะครับเนาะมาจับคู่ไว้ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่ห้า สี่ห้า หกเจ็ดครับ แปดสี่ แปดสี่เนาะครับเนาะแปดสี่ เก้าหนึ่งสองเป็นตัว เลขสามตัวนะครับเด้อเลขสามตัวสำหรับเลขสามตัวมันมีสามคู่เนาะครับเนาะ เจ็ดหนึ่งสองเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ขุนนะครับเด้ออันนี้เป็นสูตรของปู่ขุน ครับปู่ขุน ครับ ครับ ปู่ขุนเพิ่นให้มาสามคู่เนาะครับเนาะเลขสามตัวครับ จับเบิ่งแนวทางของปู่ขุนเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเจอุดรกับ เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งไปแล้วเนาะครับเนาะ ครับได้เบิ่งไปนำกันแล้วสำหรับลาวพัฒนาของเจอุดรนะครับเนาะ ไปย้ำให้เบิ่งอีกจักเที่ยก็ได้ครับ ของ เจอุดรครับ เจอุดรครับ นี่ครับเจอุดรครับ เจอุดรวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกหกครับเพิ่นให้วิ่งลูดหนึ่งคือกันครับกับปู่ขุนปู่ขุนหนึ่งกับสองนะครับเด้อ สำหรับเจอุดรนี่เพิ่นให้หนึ่งตัวเดียวโคโล บ่มีหยัง มีแต่หนึ่งครับ ครับ เลขสามตัวเพิ่นจับมาให้ก็สาม บ่หลายคู่ครับเพิ่นก็เน้นหนึ่ง สองหนึ่งเก้าครับ สองหนึ่งสองหนึ่งเก้าครับ คือครับใกล้ๆกับปู่ขุน ปู่ขุน เก้าหนึ่งสองครับ ใกล้ๆกันครับเห็นบ่ครับ เอฟ ซี สิเอากลมไปก็ได้ครับเก้าหนึ่งสองว่ามันตัวเดียวกันครับกับเจอุดร ครับ สำนักเชียงยานี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ครับเลขใกล้ๆกันครับ สองหนึ่งเก้าครับ ครับว่ามันหลอกกันเด้อครับนี่ คนละคนละมุมครับคนละมุมครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับ นี่สำหรับปู่ขุนกับ เจอุดรครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรเนาะครับเนาะครับเสี่ยงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับ ครับ ครับขอฝาก เสี่ยงยาพาเลาะเอาไว้จักซ่องในเด้อครับเด้อครับ ก็กดติดตามให้นำแน่ครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ สำหรับ หวยรัฐบาลค่ะเสี่ยงยาก็นำเสนอมาเรื่อยๆอยู่ครับครับ ก็ เบิ่งนำกันไปเรื่อยนะครับเนาะครับ คลิปนี้ก็เสี่ยงยาค่ะขอลาพี่ลาน้องนะครับขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อสวัสดีครับ